ชิ้นเป็นคำๆเลยอ่ะ อืม อืม อร่อยอ่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆ ไม่กลิ่นหอมอ่ะจ้ะ สวัสดีจ้า มาพบกับช่อง MeYada_pagin เนาะจ้ะ มื้อสิพามากินขนมจ้า ขนมมีชื่อว่า Crisp Choco เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าแพ้แพ็กเกจขนมเนาะจ้ะ เห็นแบบแค่หน้ากล่องมันน่ากินก็ซื้อมาชิมเลยจ้ะนี่ ได้ได้ซื้อมาจากแถวท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ้ะ ในท็อปนะจ้ะ กล่องละห้าสิบเก้าบาท เป็นขนมแผ่น เขาเพิ่นเขียนว่า อ่า ขนมแผ่นข้าวโพดอบกรอบรสสตรอเบอรี่ นี่ มาซิมกันเบิ้ง มันสิแซ่บหรือเปล่า อืม หอมสตรอเบอรี่จ้ะ นี่ เฮ้ย เหมือนถาดพิซซ่าเลยเนาะ <laughs> หอมสตรอเบอรี่จ้ะ เป็นข้าวโพดอบกรอบ นี่ เป็นชิ้น เป็นแบบ ชิ้นเป็นคำๆเลยอ่ะ อืม อืม อร่อยอ่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆ ไม่กลิ่นหอมอ่ะจ้ะ อืม กรุบกรุบกรอบกรอบเนี่ย รสชาติแบบ มีความหวาน ความเปรี้ยว กลมกล่อมลงโต กลมกลืน หอมพร้อม มีความหอม กินคู่กับน้ำแล้วจ้ะ อันนี้ ตรงมีน้ำแบบกินคู่ โอ้ย ได้ยินเสียงเปิดขวดอยู่ป่ะจ้ะ เปิดกระป๋องเพื่อนๆเคยได้ยินแบบว่ากินแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหม ในช่องก็มีนะจ๊ะ ช่อง MeYada_pagin ก็เฮ็ดคลิปกิน กิน เอ เอส เอ็ม อาร์ คือกันเนาะจ๊ะ แบบว่า เป็นกินที่แบบมีเสียงแบบเสียงดังฟังชัดนะจ๊ะ เพิ่มอรรถรสในการแบบกินกับฟังนะจ๊ะ บางที่เสียงกินเป็นเสียงบำบัดได้เด้อจ้ะ เนาะ อืม อร่อย แพ็กเกจเพิ่นกัน นี่จ้ะ ชวนให้ ชวนให้น่าซื้ออะ เนาะ ในออนไลน์อาจสิมีนะจ๊ะลอง search อินเทอร์เน็ตเบิ่งเนาะ search เบิ่งช่องทางการขายน่าสิมีแบบหลายมีแพลตฟอร์มแบบสีส้มป่ะจ้ะเนาะที่เพื่อนๆนิยมมักซื้อของกันแซ่บจ้ะแซ่บอร่อยจ้ารีวิวแซ่บจบการรีวิวเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาเพียงอีกขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องในการเฮ็ดช่องนะจ้ะเอาไว้พระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆขอพระเจ้าอวยพรค่ะบ๊ายบาย